ก็สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นนะคะกับการรับคำท้านะคะ ซึ่งก็สร้างบ้านไปแล้วหนึ่งหลังก็จะเป็นหลังที่สอง โหจะมาตัดไม้ไกลขนาดนี้เลยเหรอ ก็ประมาณนั้นเลยนะคะ ก็คือว่า หลังที่หนึ่งก็คือหนึ่งชั้นนะคะ บ้านหลังที่สองก็สองชั้นนะคะ บอกว่าสร้างบ้านแบบชีวิตรอดนะคะ โอ้ มีเสียงรบกวนด้วย ที่อันนี้มันเป็นสูงๆตรงนี้ก็คือเป็นกระจกไฟก็คือว่าเผื่อใครหลงใครลืมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้
ใช่ก็คือ
อย่างอื่นไม่ได้สูบมา
อันนี้น้ำใครเนี่ย
ที่
โอ้
ไม่
โอ้ยพูดดังจังเลย
ได้ยิน
โอเค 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 ต้องใส่ไม้เลย
ขอแล้ว
อันนี้ก็คือบ้านหลังที่หนึ่งเสร็จไปแล้ว อันนี้ไม่ได้โปรอะไรสักอย่างไม่ได้โปรเลย หลา อันนี้ก็คือบ้านหลังที่สองซึ่งยังทำไม่เสร็จ
เรื่อง
ฮะ
ไม่ไม่ได้เปิด เฉพาะ 0.17.2 นะภาค 0.0
คลิปนี้ได้ถึงแค่6 นาทีเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดอยู่ จำกัด โอ้ยไม่รู้สิ
เขาเนี่ย
นี่ก็คือการเสร็จแล้ว
เราจะไปดูอีก
หรอ
ใจหลังเลย
มันไกลมากกว่า
ที่เราหลังนักเลย
อยู่ก็มาใส่แบบ
มาแค่มา
เออ
แค่สองคนเนี่ย ตัดตัวไปจ้ะ
เอ้า เห็นมีคนอยู่นั่นน่ะ อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ถ้าจะให้เราได้